สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับหนึ่งอโนไทยนะครับกับรายการผู้ชายติดมันนะครับ รายการผู้ชายติดมันนะครับหลายท่านนะครับที่เพิ่งเปิดชมรายการของเรานะครับเราออกอากาศอาทิตย์ละสองวันนะครับคือเสาร์และอาทิตย์เวลาสองทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มนะครับท่านผู้ชมที่เปิดชมรายการนะครับผู้ชายติดมันของเรานะครับก็จะเป็นรายการรูปแบบโทรทัศน์แนวใหม่นะครับที่เข้าถึงนะครับผู้ชายโดยตรงนะครับหลายรายการทำไม่ได้แต่เราทำได้นะครับเราถึงตั้งชื่อรายการว่าผู้ชายติดมันนะครับอะไรที่ใครทำไม่ถึงเราทำถึงผู้ชายจะรู้ว่าคำว่าถึงหมายถึงอะไรนะครับรายการของเราจะมีหลายช่วงด้วยกันนะครับอย่างเช่นช่วงของ The Collection นะครับจะเป็นเรื่องราวของการสะสมนะครับที่ผู้ชายชื่นชอบชื่นชมไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการสะสมของต่างๆอาวุธหนังสือนาฬิกาหรือกระทั่งเครื่องรางของขลังนะครับช่วงของ Travel and Lifestyle ช่วงนี้จะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยว ซึ่งเป็นท่องเที่ยวที่หลายๆคนไม่เคยท่องเที่ยวแต่อาจจะเคยไปมาแล้วแต่สถานที่ที่เราจัดอาจจะไม่เคยไปพบนะครับอีกช่วงหนึ่งเป็นช่วงของ X Zone นะครับช่วงนี้จะเป็นช่วงของเราก็รู้อยู่แล้วคำว่า X นะครับ Zone ก็คือพื้นที่เกี่ยวกับ เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้พลาดไม่ได้นะครับจะเป็นช่วงของใครที่ชื่นชอบแนวนี้นะครับเข้ามาหาพวกเราและช่วงสุดท้ายเป็นช่วงของ Night Life นะครับช่วงนี้แหละจะเป็นอีกช่วงหนึ่งที่หลายคนตั้งตารอ ทำไมถึงตั้งตารอครับก็เพราะว่าเราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับ สถานบันเทิงต่างๆยามค่ำคืน ไม่ว่าจะเป็นค็อกเทลเล้านะครับหรือ สถานที่ที่มีน้องๆโคโยตี้เต้นอยู่นะครับหรือสิ่งต่างๆก็ตามที่อยู่ยามค่ำคืนเราจะไปทุกซอกทุกมุมและในช่วงแรกของรายการเราในวันนี้นะครับก็คือช่วงของ The Collection นะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่ารอบๆตัวหนึ่งนั้นนะครับมีสิ่งของต่างๆมากมายตอนนี้เราอยู่ที่ Sasha House นะครับเราเรามีผู้ร่วมรายการหนึ่งท่านนะครับมาพบกับท่านเลยแล้วกันครับ ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับผู้ประกอบการนะครับ Sasha House นะครับ สวัสดีครับคุณก๋วยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณก๋วยนะครับ คุณสชาธนศรีวณิชชัยนะครับ เป็นเจ้าของของ Sasha House นะครับ สอบถามคุณก๋วยนิดนึงครับสถานที่แห่งนี้เป็นมาอย่างไรครับทำไมถึงมีสิ่งของตกแต่งอะไรต่างๆมากมาย
ครับ ครับเริ่มต้นของการทำธุรกิจนะครับเพลินผมทำทางด้าน
ครับ
Real Estate มาค่อนข้างยาวนานสิบกว่าปีนะฮะคราวนี้ก็คือเริ่มตั้งแต่เป็นวิศวกรควบคุมงานก่อสร้างนะฮะ
ครับ ครับ
มาจนถึงเป็นผู้รับเหมารับสร้างบ้าน
อ๋อ คือเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการก่อสร้างมาก่อน
ครับ ใช่ครับใช่
ใช่ไหมครับ แล้วสิ่งของพวกนี้เรากำลังขายหรือว่าโชว์หรือยังไงครับ
ก็เริ่มต้นเนี่ยผมตอนแรกผมจะหาสินค้าดีๆนะครับมาตกแต่งคือตอนแรกผมทำที่นี่เป็นโรงแรมนะฮะมาตกแต่งแล้วคราวนี้ว่า
ครับ อ๋อ ณณ ตอนนี้เป็นโรงแรมไหมครับ
ตอนนี้กำลังปรับปรุงเป็นโรงแรมแล้วคาดคาดการณ์ว่าจะเปิดเอ่อเป็นทางการได้ต้นเดือนกันยายนครับ
อ๋อ แสดงว่าตอนนี้เนี่ยเอ่อเรากำลังพัฒนาจากสถานที่โชว์สินค้า
ครับ
ปรับเปลี่ยนสิ่งต่างๆให้กลายเป็นโรงแรมในนามของ Sasha House
จริงๆผมจะทำโรงแรมก่อนนะฮะ
อ๋อทำโรงแรมก่อนด้วย
ใช่แล้วคราวนี้เพลินผมไปหาสินค้าจากทั่วโลกเลยนะฮะ
ครับ
ตอนแรกก็มาดูสินค้าในเมืองไทยก่อนก็มีปัญหาว่าสินค้าที่สวยๆราคาค่อนข้างแพงมาก
อืม ครับ
ผมก็เลยมีโจทย์ว่าผมจะทำไงให้ผมทำโรงแรมที่ดีที่สุดสวยที่สุดในราคาที่มันไม่แพง
โอ้โหเป็น
ครับ
concept ที่ดีมากครับท่านผู้ชม
ครับ
งั้นผมถามเลยแล้วกันครับ ผมเห็นมีราคาติดอยู่ด้วย
ครับ ครับ
แล้วก็สิ่งของต่างๆพวกนี้เป็นนำเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมครับ
นำเข้าจากต่างประเทศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
พวกนี้ทำจากอะไรครับ
คริสตัลตัวนี้เป็นคริสตัลจากอียิปต์ครับ
อ๋อใช่สแวร์สแวร์กี้กี้อะไรพวกนั้นหรือเปล่าฮะ
คุณภาพ คงคงคุณภาพอาจจะไม่ถึงขนาดชวารอฟสกี้แต่ว่าคุณภาพค่อนข้างใกล้เคียงครับ
อ๋อ อย่างอันนี้
ครับ
สี่หมื่นสี่พัน
ครับ
โอ้โห ใช้ได้เลยนะฮะ
แต่ลดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเหลือแค่สองหมื่นสองพัน
เหลือสองพัน
สองหมื่นสองพัน ครับ
สองพันสองงั้นผมชอบอันนี้ฮะ
ครับ ครับ
อันนี้คืออะไรอะครับ
เอ่ออันนี้เป็น
มีไฟไฟด้วย
ถ้าเป็นชื่อเป็นทางการเราเรียกว่า electrical fireplace
ครับ
electrical fireplace คือบ้านในในสมัยก่อนถ้าเป็นเป็นบ้านในยุโรปหรือในอเมริกาสมัยก่อนนะฮะ
ฮะ ครับ
จะเป็นฟืนจริงๆแต่เนื่องจากว่าเดี๋ยวนี้บ้านส่วนมากก็ไปอยู่ในเมืองหรือว่า
อืม ครับ
อยู่ในคอนโดคงไม่ได้ใช้ฟืนจริงนะฮะเขาก็เลยเลยเอ่อไอตัวตกแต่งตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนตกแต่งเป็น
ครับ อืม
decoration ก็จะเป็นไฟหลอกนะฮะไม่ได้เป็นไฟจริง
ครับ อ๋อ เป็นไฟหลอกมีหน้าน่ากลัวเนอะ
ใช่ครับ สวยครับ
<laughs> ร้อนไหมครับ
ไม่ ไม่ร้อนครับไม่ร้อนครับ
อ๋อ แต่อุ่นๆนะ
มันก็เป็นเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าอาจจะมีความร้อนบ้างครับ
อ๋อ แต่มันไม่ได้ร้อนจริง
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะไฟพวกนี้ก็ไม่ได้ติดจริง
ก็มันเหมือนมอนิเตอร์ครับเป็นเหมือนโชว์โชว์ให้ดูเหมือนไฟจริง
อ่า อย่างนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ผมขายที่สองหมื่นครับ
ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เหลือ
อ๋อราคาลดแล้วครับเหลือ
อ๋อราคาลดแล้ว
สองหมื่นครับ
ข้างบนกับข้างล่างนี่เทคโนโลยีเดียวกัน
คนละชุด เอ่อถ้าเป็น electrical fireplace เป็นเทคโนโลยีใกล้เคียงกันครับ
อ๋อท่านผู้ชมลองลงมาดูฮะ
ครับ
อันนี้ก็คล้ายๆกันอันนี้ไฟเหมือนกันวิเหมือนจะร้อน
อันนี้เป็นเป็นไฟไฟหลอกเป็นถ่านหลอกครับ
อ๋อหลอกเหมือนกัน
feeling มันจะเหมือนไฟจริงๆฮะแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยตัวนี้จะต่างกับตัวข้างบนนะครับตัวข้างบนเนี่ยจะเป็นไฟไฟไฟหลอกแต่ว่าไม่สามารถให้ความร้อนได้
ครับ ครับ อ๋อ
แต่ว่าตัวนี้สามารถปรับปรับให้ความร้อนมีฮีตเตอร์อยู่ในตัวนะครับ
หมายถึงความร้อนจะออกมาเอ้ยมีออกมาจริงๆด้วยครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ คือถ้าบ้านในในถ้าเมืองไทยภาคเหนือก็จะหนาวสามารถไปใส่ในบ้านในในในภาคเหนือได้
อ่า อ๋อ นี่ความร้อนออกมาจริงๆครับท่านผู้ชม เอ่อถ้าเกิดว่า ท่านผู้ชมท่านอื่นนะครับที่เพิ่งดูรายการของเรานะครับปรับโหมดความร้อนฮะความร้อนจะกระซ่านออกไปริมจอด้วยนะครับ <laughs> ล้อเล่นครับเทคโนโลยีเรายังไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะก็ถือได้ว่าร้อนทีเดียว
ครับ
นะครับเหมาะกับบ้านแนวของเอ่อออกเหนือเหนือหน่อยอากาศหนาวหนาวหน่อย
ก็ คือสไตล์อย่างเงี้ยถ้าเป็นบ้านในยุโรปก็จะเหมาะกับบ้านเมืองในในสไตล์ยุโรปหรืออเมริกานะฮะ
ครับ
ครับ
ผมเห็นโคมอันนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่ทีเดียว
ครับ
นะฮะ มูลค่า โอ้โหผมไม่ต้องไม่ต้องบอกแล้วครับเท่าไหร่ผมเห็นป้ายราคาแล้วฮะ
ครับ ครับ
สองแสนสอง
ครับแต่ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ฮะเหลือหนึ่งแสนกว่าบาทเหลือ
โอ้โห เหลือสี่พัน
เหลือหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท
<laughs> ถ้าท่านผู้ชมสนใจเนี่ย
ครับ
ดูรายการของเราอยู่แล้วมาหาคุณก๋วยลดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไหม
ก็ส่วนมากลูกค้าที่มาหาเราจะเป็นลูกค้าที่มาดูแล้วก็จะซื้อทั้งเฟอร์นิเจอร์ซื้อทั้งของตกแต่งบ้านซื้อหินอ่อนแม้กระทั่งไอ้บัวบัว
อ่า อ่า อ๋อ
พี ยู เราก็ขายนะครับ
ก็แสดงว่ามาถึงเนี่ยเอาง่ายๆมาบอกคุณก๋วยแล้วกันว่า มาจากรายการผู้ชายติดมันแล้วก็จะลดให้กรณีพิเศษ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะ ผมว่าเรามาดูสถานที่อีกที่หนึ่งแล้วกันครับคุณก๋วยผมว่าเรามาดูด้านนี้สักนิดหนึ่งนะครับที่ผมมาด้านนี้เพราะว่าผมเห็นมันเป็นหินสีขาว
ครับ
ไม่ทราบว่ามันเกี่ยวเนื่องอะไรหรือว่ามันทำเป็นอีกแนวหนึ่งเท่านั้นเอง
ก็เป็นเรื่องของการตกแต่งฮะให้ดูมีความแตกต่างจากไอ้ตัว electrical ตัวตัวนั้นครับครับ
อ๋อ ก็คือเป็นหินหรือเป็นไม้ก็ข้างหลังเนี่ย background ก็เป็นลักษณะเทคโนโลยีเดียวกัน
ใช่ครับเป็นไฟครับไฟหลอกครับ
อืม อย่างอันนี้ฮะ อันนี้เป็น
อันนี้เป็นเอ่อของตกแต่งบ้านทำจากเซรามิกครับ
แจกันหรืออะไรฮะ อ๋อนี่ทำจากเซรามิกเหรอครับอันนี้เป็นมุกเหรอฮะ
ใช่ครับ เป็นเปลือกหอยครับ
เปลือกหอยมุกใช่ไหม
ใช่ครับเป็นเปลือกหอย
อันนี้ก็คือฝังไป
ก็เป็นแผ่นๆแล้วมาแปะเขาใช้ใช้กาวแปะครับ
อ๋อ อ๋อไม่ถึงขนาดฝังเพราะว่าผมรู้มาว่าการฝังมุกมันเป็นอีกอย่างหนึ่งคงไม่ใช่แบบนี้นะฮะอันนี้คือทำเป็นลักษณะแปะขึ้นมาเพราะว่าการฝังมุกมันจะเป็นเม็ดๆนะฮะอันนั้น
<laughs> ครับ ไม่ใช่ครับ ครับ ครับ
<laughs> เข้าไปเรื่องนั้นเลย <laughs> ครับท่านผู้ชมอันนี้อันหนึ่งพอดีว่าผมชื่นชอบเรื่องของเครื่องรางของขลังแล้วก็มีเกี่ยวกับเรื่องของลงรักปิดทอง
ครับ
ผมเลยสนใจโต๊ะตัวนี้ครับ
อ๋อครับ
ผมเห็นมีแนวทองอันนี้มาจากทองคำเปลวจริงๆไหม
อันนี้เป็น เป็น bathroom cabinet นะครับใช้ในห้องน้ำนะฮะ
ครับ อ่าฮะ
แล้วก็การลงสีเนี่ยเราเราสั่ง สั่งไอ้จากโรงงานที่ค่อนข้างคุณภาพค่อนข้างดีมากมีความสวยงามและความละเอียดอ่อนมาก
ครับ อืม
แล้วก็สีเนี่ยก็เป็นสีที่ค่อนข้าง มีความพิถีพิถันในการในการทำสีมากสวยสวยงามมากฮะ
นะครับ เหมือนกับเป็นการแปะทองคำเปลวเลยนะ
อ๋อเป็นเป็นสีครับเป็นเป็นพ่นนะฮะสีพ่นนะครับ
อ๋อ โอ้นี่เหมือนเหมือนเหมือนบ้านเราอันนี้เป็น
ครับ
ของนำเข้านะครับท่านผู้ชมแต่ว่าเหมือนบ้านเราที่เป็นการลงรักปิดทองเลย
ใช่ครับ อ๋อ
นะครับ
แต่ตะแต่ต่างแตกต่างกันครับ
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นช่วงของ The Collection นะครับก็คือพวกเรื่องราวของสะสมต่างๆนะครับท่านผู้ชมเรายังไม่หยุดแต่เพียงเท่านี้นะครับที่ Sasha House มีอยู่ด้วยกันหกชั้นด้วยกันนี่เป็นเพียงแค่ชั้นแรกเท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชมอย่างเช่นอันนี้นะครับเป็น
เป็นเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ที่ส่วนมากก็
เขาเรียกว่าเคาน์เตอร์ ไม้อะไรฮะ
เป็น ในส่วนของล็อบบี้โรงแรมสามารถนำนี้ไปไปใช้ได้นะฮะ
ครับ
แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ที่ผมนำเข้ามาส่วนมากจะทำจากไม้มะฮอกกานี
อ่า
เป็นไม้นำเข้าจากอเมริกาครับ
อันนี้คือไม้มะฮอกกานี
ใช่ครับ
อ๋อเทียบเท่ากับไม้บ้านเราได้ไหมพวกไม้สักไม้แดงไม้มะค่าอะไรพวกนี้
ก็ ไม้บ้านเรา
คุณภาพดีกว่าไหม
ไม้บ้านเราก็เป็นไม้ที่มีคุณภาพดีอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าถ้าเป็นเราต้องการการเฟอร์นิเจอร์เนี่ยมันมีรูปแบบสไตล์เป็น
ครับ
คลาสสิกหรือ modern classic เนี่ย มันต้องใช้ไม้ที่เป็นไม้ของประเทศเขา
อ๋อคือเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของลายไม้ถูกไหม
ใช่ครับใช่
อ๋อคือไม้บ้านเราก็ดีนั่นแหละแต่ว่าลายไม้อาจจะแตกต่างกัน
ครับ ใช่ครับคือถ้าเอาไม้สักมาทำลายไม้ก็จะไม่เหมือนกันเพราะว่าทางไม้มะฮอกกานีไม้วอลนัทไม้
ครับ
red cherry มันก็จะมีลายของมันนะครับมันก็จะสะท้อนความเป็นคลาสสิกแล้วก็
อืม
modern modern classic ครับ
ครับอันนี้ก็เป็นของตกแต่งอย่างหนึ่งแน่เฉพาะอันนี้ยังหมื่นห้ากว่าเลย
ใช่ครับ ก็ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันครับ
ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหลือสี่พันสองร้อย
ครับ ครับ
<laughs> นี่ก็เป็นเพียงแค่ชั้นหนึ่งเท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชมผมว่าคุณกวยครับ
ครับ
เราขึ้นไปชั้นสองดีกว่าไหม
โอเคครับ
มีอีกหลายสิ่งเลยที่เราอยากจะเห็น
ครับเชิญเลยครับ
นะครับเชิญครับ